กลับเข้ามาครับอย่างที่บอกครับณขณะนี้พี่หมอตุลครับคนรอกันมากสำหรับผลการลงมติของแพทยสภา คือย้ำอีกทีว่าการลงมติวันนี้ชี้เลยใช่ไหมว่าหมอโรงพยาบาลตำรวจและหมอราชทัณฑ์ผิดหรือไม่ผิดไม่มีทางอื่นเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับคืออันดับแรกต้องมีผลสรุปก่อน นะครับต้องดูองค์ประชุมหรือว่าอะไรสมมุติว่าตามหลักครบองค์ประชุมเนี่ยก็เรียนเลยว่า ในชั้นนี้เนี่ยใช้มติครึ่งหนึ่งของที่ประชุม นะครับ
ก็คือสมมุติว่า70ก็ต้องได้เกิน36
แต่ถ้ามาน้อยรู้สึกเอาเท่าที่มา
ครึ่งหนึ่งขององค์ประชุมณวันนั้นเลย
นะวันนั้นแต่ว่าก็ต้องไม่น้อยกว่าต้องมาประชุมไม่น้อยกว่า35ท่านแต่เท่าที่เช็คตอนนี้ผมเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดมาเนี่ยก็เช็คว่าเริ่มประชุมแล้วก็แสดงว่าองค์ประชุมครบครับ
ก็คือเอาตีง่ายๆสมมุติว่ามา40ก็ต้องได้ 21ใช่ไหม
20 20ใช่ใช่
มา 50ก็ต้องได้26 คือให้มันเกิน1ใน2ไว้
ครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วหลังจากมติวันนี้เอานะไม่ว่าจะออกซ้ายออกขวาออกหน้าออกหลังสำหรับทักษิณชินวัตรจะต้องส่งมตินี้ไปยังสภานายกพิเศษอีกทีหนึ่ง
ตรงนี้เนี่ยอันนั้นเป็นขั้นตอนปกติ นะครับแต่ก็มีผู้ทักท้วงว่า ถ้าเป็นรัฐมนตรีท่านอื่น หรือ สภานายกพิเศษท่านอื่นนะครับ ก็ว่าไปนะแต่ว่าเดิมเนี่ยคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย
เดี๋ยว
เป็นคนออกกฎกระทรวง
สมัยแกเป็นสาธารณสุข
ที่เป็นที่มาของเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถือว่าเป็นมี conflict of interest เต็มๆ
ภาษาไทยเรียกอาจจะเข้าข่ายเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ไม่รู้ได้หรือเสียนะ
เป็นอาจจะเข้าข่ายเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
คือมีผู้เป็นเกี่ยวข้องเต็มๆอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะนี้นะครับก็จะ ไม่ควรที่จะลงมติใดๆนะครับอาจจะมีผู้ทักท้วงในอาจจะมีผู้ถามประธานในที่ประชุมอ่ะซึ่งตอนนี้คาดว่าน่าจะเป็นท่านอุปนายกมั้งครับท่านอาจารย์ประสิทธิ์ นะครับท่านอาจารย์ประสิทธิ์วัฒนาภาที่เป็นประธานในที่ประชุมในวันนี้ก็ คงต้องมีคนซักถามว่าจะส่งท่านสภานายกพิเศษหรือเปล่าเพราะว่า อันนี้เนี่ยตามปกติแล้วเนี่ยยกตัวอย่างเลยนะครับ วันนี้มีกรรมการท่านหนึ่งเนี่ยอยู่ใน กลุ่มที่ผู้ที่ถูกสอบสวนด้วย
ใช่ใช่ใช่
คือท่านแพทย์ใหญ่ท่านปัจจุบัน
หมอใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ
นายแพทย์ใหญ่ท่านปัจจุบันซึ่งณขณะที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นรองแพทย์ใหญ่ เป็นรองแพทย์ใหญ่ไม่ต้องระบุชื่อนะครับนะอยู่ในกรรมการด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านมาประชุม
แต่ก็อยู่ในคณะกรรมการด้วย
นะครับอันนี้เนี่ยในขณะที่โหวตหรือแม้กระทั่งตอนที่ไต่สวนหรืออะไรเนี่ยก็น่าจะออกต้องถูกเชิ
คือตามมารยาทต้องกันคุณออก
ญออก ใช่ครับ
ไม่งั้นคุณเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแน่นอน
คนมาโหวตก็ผมก็ต้องโหวตให้ผมไม่ผิดสิครับ
ก็มันก็จะกลายเป็นหนึ่งเสียงที่ไม่ผิดเอาล่ะมันก็มีสองเรื่องคือคุณผู้ชมถามเยอะว่าเอ๊ะ ตามข่าวที่ออกมาเนี่ย สมมุติว่า ผลการลงมติเป็นลบกับทักษิณคือหมอเอื้อจริงๆส่งไปถึงสภานายกเขาอาจคุณสมศักดิ์เทพสุทินอาจจะไม่ได้โหวตแต่เขามีสิทธิ์ภาษาอังกฤษเรียกวีโต้หรือยับยั้งคนก็เลยสงสัยตรงนี้
และต้องอ้างถึงประวัติอดีตนะครับที่ผมลงในไทยโพสต์เมื่อเช้านี้ก็คือว่า ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่เคยมีเลย ว่าสภานายกพิเศษเนี่ย คัดค้านแล้วสำเร็จ
แต่อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เกิดนะฮะ
นะก็คุณทำก็ทำได้ถ้าผมเชื่อว่า ถ้าเกิดมันเป็นค้านสายตากรรมการเองเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยกรรมการทุกท่านเนี่ยพร้อมกันที่จะรวมพลังมาให้ได้เสียง2 ใน 3ของ ชุดใหญ่คราวนี้ไม่ใช่2 ใน 3ของที่ประชุมแล้วต้องเป็น2 ใน 3ของกรรมการทั้งหมด
ก็คือประมาณ50คน
นั่นก็คือว่าประมาณจะเป็นวันที่12 มิถุนายน
มิถุนายน
ซึ่งก็ทัน ศุกร์13ฝันร้ายของใครบางคนนะครับก็คือศุกร์13มิถุนายนเนี่ยก็เป็นวันนัดไต่สวนนัดพร้อมวันนัดพร้อมของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ฮะ ฮะ
นะครับ
คุณผู้ชมเข้าใจนะเอาย่อๆก็คือวันนี้ถ้าเขามีมติก็ต้องส่งต่อตามกฎของเขาเลย
ตามขั้นตอน
ถ้าทางนั้นยับยั้งก็ต้องเอากลับมาที่วันนี้อีกทีหนึ่งที่มติคณะที่ประชุมนี้อีกทีทีนี้จะต้องกลายเป็น2 ใน 3ถ้ายังยืนยันว่าหมอ2คนนี้ผิดต้อง2 ใน 3ขององค์คณะละ แต่โดยปกติคุณหมอตุลบอกถ้าคุณค้านสายตางั้นคุณยับแน่นอน
ครับเพราะว่ามันเรามีทั้งกรรมการไต่สวนกรรมการกลั่นกรองซึ่งกลั่นกรองเนี่ยก็มีนักกฎหมายนะครับมีอัยการมีทนายมีอดีตผู้พิพากษาอาจารย์นี้แล้วแต่ชุดนะครับแล้วแต่ชุดเราจะไม่ระบุว่าเป็นท่านใดนะครับก็ถ้าเกิดนั่น
คุณยับแน่นอน
ท่านใช้อำนาจอย่างไม่ถูกต้องอันนี้เข้าข่ายม.157อันนี้ประกาศตรงนี้เลยนะครับฝากถึง
อุ้ย
ท่านสภาพิเศษนะครับบอกว่าท่าน
ประกาศเลย
คงรู้จักหมอตุลดีแล้วได้เจอหน้ากันอีกนานแน่ครับนะฮะ157แน่นอนครับ
นี่คุณประกาศเป็นที่แรกเลยนะ
อ๋อ
เพราะคุณเพิ่งออกมาจากห้องผ่าตัดนะ
ชัด บอกเลยครับบอกว่าถ้าท่านตัดสินอะไรนะครับท่านจะเป็นเนตรสองครับ
โอ้โหอะแต่เดี๋ยวเรียนคุณหมอก่อนนะเรียนพี่หมอเรียนคุณผู้ชมก่อนถ้าเขาเริ่มแถลงปั๊บผมขออนุญาตตัดเข้าบรรยากาศสดๆให้ดูด้วยนะ
โอ้โหอยากฟังมากอันนี้ก็รออยู่เหมือนกันครับ
เอานะ นี่เราเห็นจอนะครับผมให้จอเล็กไว้ทีนี้ก่อนหน้านี้พี่หมอ มีข่าวจากคุณจตุพรพรหมพันธ์ก็ได้ที่เขาบอกว่าเฮ้ยข่าวออกมาว่า อะไรนะเอาผิด2คน ถึงขนาดพักใบประกอบโรคแล้วก็อีก5คนจะต้องโดนสอบสวนเพิ่มคือชุดนี้สามารถลงมติวันนี้ได้เลย
ได้ครับอันนี้ได้ครับแต่ต้องออกตัวก่อนนะผมไม่รู้ว่าคุณจตุพรไปเอามาจากไหนนะ
เข้าใจแต่หมายความว่าถ้า อนุบอกว่าผิดแล้วชุดใหญ่ ลงโทษได้เลย
ลงตามนั้นซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยนะครับน้อยครั้งมากที่ถ้าเกิดสองอนุบอกว่ามีความผิดเนี่ย กรรมการ ชุดใหญ่เนี่ยจะมีความเห็นเป็นอื่นครับ
พอเขาถ้าเขาเห็นคอยด้วยเขาลงโทษทันทีได้เลย
ได้เลยครับได้เลยครับ
โอ้โห
คราวนี้การลงโทษเนี่ยนะครับทุกครั้งเนี่ยมันก็ตอนนี้มันก็เหมือนเทียบเท่าปปชนะหรือมันเป็นสรุปมันเป็นคำสั่งทางปกครองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่เขาจะไปร้องอุทธรณ์ซึ่ง อุทธรณ์ของแพทยสภาเนี่ยก็จะเป็นศาลปกครอง กลาง
อ๋อคือเขาก็ยัง มีประตูให้สู้อยู่
ครับไม่ว่าจะเป็นสมมติว่ากรณี คนไข้ฟ้องแพทย์
ฮะ
นะครับแล้วก็จะมีว่า ถ้าแพทย์บอกว่าแพทย์ผิดแพทย์ก็ไปอุทธรณ์ถ้าบอกแพทย์ถูกคนไข้ก็ไปอุทธรณ์ครับ อันนั้นก็นั่นไป
คือ มันก็ไม่ได้ว่าถึงขนาดเผด็จการปิดทางหมดคุณก็ยังสามารถที่จะสู้ในทางกฎหมายได้อีก
ครับอย่างไรก็ตามเนี่ยคือ
แต่
ผมคิดว่า เมื่อมีผลออกมาอย่างไรก็ตามเนี่ย ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ ไม่ว่าจะเป็นท่านชาญชัยหรือว่า คนที่รู้เห็นผลของอันนี้เนี่ยสามารถที่จะนำสืบหรือส่งข้อมูลเนี่ยสู่ศาลฎีกาสู่องค์คณะได้ เพราะว่าในระบบการพิจารณาคดีไต่สวนนะครับซึ่งไม่ใช่พิจารณาคดีย้อนหลังนะครับแต่ตอนนี้เป็นศาลพิจารณาว่าการบังคับคดีเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายตามระเบียบข้อบังคับขั้นตอนทุกอย่างหรือเปล่านี่คือที่มาของว่าบัดนี้ศาลได้เห็น ความปรากฏต่อศาลแต่ว่าปรากฏต่อศาลเนี่ยเพื่อความเป็นธรรมของทุกฝ่ายก็ต้องเอาข้อมูลมาเพิ่ม หนึ่งในข้อมูลนั้นเนี่ยก็คือว่าการส่งตัวไปรักษานะครับแล้วไม่ส่งกลับเนี่ย อันนี้เนี่ยถ้าไม่ป่วยวิกฤตจริง นะครับแล้วไม่ยอมส่งกลับอันนี้ผิดครับ
คือตอนนี้สองขาแน่นอนละเอาอย่างนี้นะคุณผู้ชมผมเข้าใจที่คุณหมอตุลว่าวันนี้ผลเป็นอย่างไรก็ตามสองขาแน่ๆยิ่งถ้าออกมาเป็นลบกับคุณทักษิณนะ ขาหนึ่งเนี่ยคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ผมบอกชื่อก็ได้คุณสมชายแสวงการจะเป็นคุณหมอตุลสิทธิสมวงศ์เขารออยู่แล้วว่าผลเนี่ย ถ้าส่งถึงศาลฎีกาแผนกคดีอาญาเพิ่มเติมได้เขาก็จะทำ
ครับ
พี่ชาญชัยแต่อีกขาหนึ่งอันนั้นก็ไม่ต้องรอเพราะศาลเขาบอกแล้วว่าศาลเขาจะใช้อำนาจศาลไต่สวนเองศาลอาจจะรอผลวันนี้อยู่ก็ได้
ใช่ครับ อีกขาหนึ่งก็เมื่อกี้บอกแล้วบอกว่าก็ต้องไปสภานายกพิเศษก็เรื่องของเขา ก็ต้องบอกตรงนี้เลยเขามีโอกาส15วัน
แต่ศาลเห็นเลยตอนนี้ อ๋อ
15วันก็บวกไปก็ไม่ให้พรุ่งนี้วันก็ได้อะเพราะว่ากว่าจะทำหนังสือส่งถึงนายกพิเศษเขาอาจจะบอกอ้างถึงว่าเป็นวันจันทร์อังคารก็ได้อะนะครับอังคารหน้า
ผมให้ถึงวันจันทร์ 26เลย
บวก15 วันก็คือภายในสิ้นเดือนพฤษภา
ให้สิ้นเดือนเลย
ก็ต้องออกมาก็ทัน12มิถุนายนอยู่ดีทัน13มิถุนายนอยู่ดี
ฮะ เท่ากับวันนี้ศาลฎีกาของนักการเมืองเนี่ยก็รอผลวันนี้ได้เหมือนกัน
ผมว่าท่านอาจจะรอดูจอเมื่อกี้อยู่ก็ได้นะครับ
เพราะว่าความเป็นที่ประจักษ์แล้วถูกไหมฮะศาลใช้คำว่าความเป็นที่ประจักษ์ว่า
ครับ
มีการกระทำอันอาจจะขัดต่อ การพิพากษาของศาล วันนั้นท่านใช้คำนี้
เป็นคำสั่งเป็นคำสั่ง
นะฮะทีนี้เรารู้แล้วว่าในแพทยสภาเป็นอย่างนี้ ลักษณะการลงโทษเป็นอย่างนี้ ประเด็นที่จะถามก็คืออย่างนี้นะครับคุณหมอ ช่องออกของคุณหมอทั้งสองที่ทั้งราชทัณฑ์และตำรวจ โรงพยาบาลสองที่นี้เราอย่าเพิ่งกล่าวหาเขาอย่างเดียว เขาจะรอดจากวันนี้ได้ด้วยประเด็นอะไรบ้าง
ก็ต้องบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องบ้าง หรือว่าเพื่อประโยชน์ของผู้ป่วยบ้าง แล้วก็ข้อเท็จจริงมันส่งยกตัวอย่างเช่นแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ย เขาบอกว่าพอรับรายงานจากคุณพยาบาลที่อยู่ใกล้ชิดนั่นนะเขาบอกเอ้ยส่งเลย
ที่รับคน
ไม่ต้องรอกว่าจะนั่นก็ช้าผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ชุดท่านอาจารย์อมรเนี่ยได้สอบตรงนี้หรือเปล่า เพราะตามหลักการแพทย์เนี่ยจะวินิจฉัยส่งโน่นส่งนี่เลยเนี่ยมันจะต้อง ตรวจก่อน การรับฟังข้อมูลอย่างเดียวอาจจะไม่ถือว่าไม่เพียงพอ นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยไม่ได้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่หมูหมากาไก่นะ เข้าเว็บไซต์ดูก็ได้นะครับ400เตียงนะครับ
เดี๋ยว
โรงพยาบาล ไม่ใช่คลินิกซอมซ่อนะครับอันนี้เป็น400เตียงนี่ต้องบอกว่า โรงพยาบาลเรียกว่า เหนือกว่าโรงพยาบาลอำเภอแน่นอนก็อาจจะมาโรงพยาบาลจังหวัด
เอ็นเปื่อยรักษาได้ไหมเอ็นเปื่อยรักษาได้ไหมโรงพยาบาลราชทัณฑ์
ผมส่องกล้องไม่แน่ใจแต่ว่าอย่างน้อยวินิจฉัยได้มีเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ CT สแกน
อ๋ อคือไม่ใช่ว่าไม่มีเครื่อง
นะครับ หลาย
ไม้
โรงพยาบาลในต่างจังหวัดเนี่ยเวลาที่จะวินิจฉัยนะครับ CT ต้องส่งไปศูนย์เอกชนแต่นี่ที่นี่ทำได้เลย
โอ
ที่โรง้พยาบาลราชทัณฑ์ทำได้นะครับ
ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์
ครับ
ก็คือไม่ใช่โรงพยาบาลไก่กาเลย
ครับ แล้วก็เอาเอ็นเปื่อยยุ่ยเนี่ยใครๆก็รู้นะครับ ไม่มีเอ็นเปื่อยยุ่ยคนไหนวิกฤตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเนี่ยหลายคนก็ทักแล้วบอกว่า คนที่ทำร้ายพ่อตัวเองนี่ก็มีเนาะ ไปบอกว่าผ่าตัดเนี่ยแต่ผ่าตัดอย่างนั้นเนี่ยไม่ใช่ผ่าตัดมะเร็งนะครับนี่คุณผ่าตัดเอ็นนะครับ การที่อุ๊งอิ๊งไปบอกว่าผ่าตัดเนี่ยขอโทษนะครับ
คือ
เอ็นเปื่อยอย่างนี้เนี่ยหนึ่งนะ รักษาเป็น conservative ไม่ต้องผ่าตัดก็ได้ สองถ้าเกิด ตลอด180วันเนี่ยนะครับ180วันแรกเนี่ยนะ เป็นภาวะวิกฤตเนี่ยหมอที่เขาผ่าตัดสองกล้องทั่วประเทศเขารู้ครับว่าไม่มีใครเขาทำกันเป็นข้อบ่งห้ามด้วยซ้ำไป
เท่ากับว่า
ถ้าไปรักษาเนี่ยถือว่าผิดมาตรฐานการรักษา
ที่นายกรัฐมนตรีพูดเมื่อ2 วันก่อน
ทำร้ายพ่อ
วันนี้วันพฤหัสวันอังคารให้สัมภาษณ์แบบเต็มปากเต็มคำเลยว่า
คุณพ่อผ่าตัด
พ่อป่วยจริง
ป่วยจริง
และผ่าตัดด้วยพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ
ลืมคำว่าอะไรรู้ป่ะ ลืมคำว่าวิกฤต คือผมยอมรับนะทักษิณป่วยจริง ผมไม่เคยปฏิเสธเลยว่าป่วยจริงแต่ว่าทุกคนเนี่ยบอกว่าไม่ได้ป่วยวิกฤต เพราะว่าถ้าป่วย ไม่วิกฤตจะต้องอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์หรืออยู่เรือนจำเลย
เอาอย่างนี้นะ ก่อนมาเนี่ยเขาอยู่ในห้องผ่าตัด ถูกไหมเอาผมถามหน่อย
ใช่
เมื่อกี้สภาพ ขออภัยนะสภาพของผู้ที่เราต้องทำการผ่าตัดเนี่ยถ้าเทียบกับสภาพคุณทักษิณใครดูดีกว่า
โอ้ยทักษิณดูดีกว่าเยอะไม่ต้องอื่นใครเอานี่ ขอโทษ
คือเราก็พยายามระมัดระวังอ่ะ
พาดพิงนะพาดพิงนะ เอาทุกท่านเทียบกันเลย ทักษิณกับบิ๊กป้อมเนี่ย
อุ้ย
เดินไปไหน ยังต้องจูงอ่ะ
โอเค
นะครับ
อันนั้นยังไม่วิกฤตเลย
ยังไม่วิกฤตเลย
เอาละ
นะครับบอกเดี๋ยว ถ้ามีสิทธิ์บอกเดี๋ยวขอเป็นนายกหน่อย นะครับคือเทียบกันง่ายๆอ่ะแล้วนี่จะขอไปเป็นตัวแทนประเทศไทย ไปเจรจากับทรัมป์
เดี๋ย
ภาษี
วผมจะกลับมาเช้าวันนี้เขามีข่าวลือว่าห้องอะไรนะห้องพิจารณาคดีศาลเบอร์708มีคนไปขอออกนอกประเทศเขาไปขอจริงๆ
อีก ขออะไร
ไปขอออกนอกประเทศจริงๆข่าวลือที่บอกว่าห้อง708อะไรอ่ะมีข่าวออกมาว่าไปขอออกนอกประเทศจริงๆบอกว่าต้องไปเจรจากับโดนัลด์ทรัมป์
ขอให้พรให้กินแห้ว
นี่คนงงมากคืออย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมมีข่าวออกมาว่าคุณทักษิณชินวัตรไปขออนุญาตศาลเพื่อออกนอกประเทศโดยอ้างว่าจะต้องไปเจรจากับโดนัลด์ทรัมป์กรณีไอ้ reciprocal tariff ทีเนี้ยคำถามมันกระหึ่มเลย คุณจะอ้างกับศาลว่าคุณจะไปในฐานะอะไร
เดี๋ยวก็ไปป่วยวิกฤตที่อเมริกาหรอก
ไม่ใช่ ตกลงไปจริงนะไปจริงนะไปขอจริงเห็นข่าวแล้ว
อนุญาตหรือยัง
อย่างเราบ่ายนี้อุ้ย แล้วผลแพทยสภาก็ออกบ่ายนี้รออยู่
อ่ะ หนึ่งนะกรกฎานี้112คดี112รออยู่
ไม่ต้องถึงกรกฎาคมมิถุนาเนี่ย 13 มิถุนาเนี่ย
เนี่ยแล้วก็ 13 มิ ย้อนค่อยๆย้อนไงเพราะ13มิถุนาเนี่ยก็เขาก็ยังบอกจะมาได้หรือเปล่าแต่อันดับแรกเนี่ย ทักษิณก็ต้องส่งเอกสารก่อน
ภายใน30วัน
ก็คือน่าจะประมาณสิ้นเดือนพฤษภาแหละ นะครับแล้วก็เพื่อที่ว่าศาลจะได้มีเวลาอ่าน นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าในหนังสือที่ส่งถึงทักษิณเนี่ยศาลน่าจะระบุเลยนะ ให้บอกมาเลยว่า ท่านป่วยเป็นโรคอะไร ได้รับการรักษาอะไร
อ๋อเพราะคุณเป็นคน
เพราะคนป่วย
อ้างว่าคุณป่วยคุณต้องบอกเลยอาการคุณเป็นยังไงโรคอะไร
ใช่ ใส่ท่อช่วยหายใจไหม สวนหัวใจไหม ถ้าบอกว่าเป็นโรคหัวใจเพราะนี่คือ1 ใน 4โรค
ในนั้นเขามี4โรคร้ายแรง
ใช่ใช่
เอ็นเปื่อยยุ่ยเอ็นเปื่อยยุ่ย
เอ็นถูกตุนอะไรเงี้ยไปเหอะไม่ใช่หรอก นะครับก็จะมีปอดแหกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
แต่ละโรค
ไม่น่าใช่นะครับไม่นี่อย่าลืมนะครับโจทย์เนี่ยนะหมอตุลจำแม่นนะ
ของคุณหมอ
แน่นหน้าอก แน่นหน้าอกแล้วก็บอกว่าพยานวัดปุ๊บบอกความดันตก แล้วก็วัดปลายนิ้วบอกว่าแซด93ไม่รู้หวยออก
เขาเรียกอะไรปริมาณออกซิเจนตก
งวดนี้งวดหน้าป่ะ ก็บอกว่าตกอ่ะตกก็ไม่ว่ากันแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือ ตามหลักปกติเนี่ยพยาบาลถ้านั้นมาเอาก็ดมออกซิเจนก่อนสิ คนที่ตอนช่วงโควิดอ่ะที่รัฐบาลเขาแจกให้เสียบนิ้วอ่ะในกระทรวงแบบนี้ก็ตกก็เขาก็หาออกซิเจนมาให้กันหรือว่าไม่ก็ไปก็ให้ออกซิเจนนิดหน่อยไม่ต้องนอนโรงพยาบาลก็มี
ไอ้ที่หนีบอะ ผมจำไม่ได้ผมป่วยวิกฤตผมหมดสติไปแล้วก็ผมอยู่ตรงนั้นเขาถึงได้ส่งผมออกไปไง
ก็
ผมจำไม่ได้ผมหมดสติ
แล้วใครตามไปด้วยล่ะ ไม่ได้เขาไม่ได้บอกว่าหมดสตินะแต่เห็นบอกว่าโอ้โหแบบพอนั่นมาก็รับแขกยิ้มล่าเลยอ่ะ
ไม่
ใช่ไหมไม่กี่วันก็ยิ้มร่าเลยนะครับนะมันมีพิรุธหลายอย่าง
อืม
มันมีพิรุธหลายอย่างแล้วก็ถึงขนาดว่าเนี่ยย้อนกลับมาที่ตอนนี้เราก็รอที่ แจ้งวัฒนะเนี่ยเราก็ใจจดใจจ่อ
รอแพทยสภา
ใช่ครับผมเชื่อว่าตอนนี้ ท่านกรรมการทั้งหลายเนี่ยด้วยความที่ ต้องบอก เดินไปวันนี้นะ ทุกคนก็บอกว่า ถือท่องไว้เลยบอกว่าฉันจะรักษา เกียรติยศและศักดิ์ศรีของวิชาชีพแพทย์ไว้ให้ได้ คนที่มาจากคณะแพทย์อ่ะนั่นคือทั้งคณะเลยนะครับ อาจารย์แพทย์ นิสิตแพทย์ แพทย์ที่อยู่ในโรงเรียนแพทย์ทั้งหมดเนี่ย ทั่วประเทศเนี่ยเดินไปเนี่ยท่านแบกนี่ไปนะ แพทย์ทั่วประเทศนะ อย่าลืมนะเมื่อวันที่แค่เลื่อนวันที่10 เมษาเนี่ย เสียงโห่ระงมเลยอ่ะ
เข้าใจค
เกียรติยศศักดิ์ศรีนี่แทบจะหายหมดเลยแล้วพอไปเจอบอกว่า
ือเรา
เลื่อนไม่มีกำหนดและนั่นผมนึกต้องเดินไปบอกว่าขอครับผมกราบไหว้นะครับท่านอาจารย์ ท่านกรรมการทั้งหลาย ขอเป็น8 พฤษภาได้ไหม
ก็คือวันนี้
ก็คือตอนแรกเราก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเอกสารเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจว่าท่านอนุไต่สวนท่านจะทำทันหรือเปล่า นะครับปรากฏว่าแม้ช่วงผ่านช่วงสงกรานต์ก็ได้ข่าวว่าท่านก็เร่งทำงานกันหามรุ่งค่ำก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านในหน้าที่นี้แล้วก็ไปอย่างที่ประกาศไว้นะครับว่าต้องไปอนุไต่สวนจากไปไต่สวนไปกลั่นกรองแล้วก็เข้าอนุบริหารเพื่อที่จะจัดวาระ ก็เป็นที่มาของวันนี้ตลอดตั้งแต่ต้นเมษาถึงเมษาเนี่ยก็ได้ทำ ทุกท่านก็ทำหน้าที่ อย่างเต็มที่ผมก็ต้องขอคารวะและชื่นชมนะครับเพราะว่า แม้เป็นเสียงเล็กๆของสมาชิกคนหนึ่งนะครับไปนั่นมาเนี่ยผมไม่ได้ไปต่อว่าหรือไปเลยไปคือไปเนี่ยด้วยเจตจำนงที่บอกว่าขอให้ช่วยกันที่รักษา เป็นเกียรติศักดิ์และเกียรติภูมิของแพทยสภาและวงการแพทย์ทั้งหมด นะครับแล้วก็ท่านก็ได้ทำหน้าที่ของท่าน วันนั้นเนี่ยไม่ได้ไปเพื่อที่จะไปด่าทอหรือว่าอะไรผมไปแค่เพื่อบอกว่าท่านอาจารย์ครับท่านกรรมการครับคนข้างนอกเขาด่าเราขมเลยครับ
คือพี่หมอพูดเนี่ยผมเข้าใจตลอดเวลามาเนี่ยสังคมโลกนะคุณผู้ชมไม่ใช่สังคมไทยสังคมเดียวเขายกย่องให้เกียรติแพทย์โดยปกติเพราะคุณน่ะต้องรักษาชีวิตของเพื่อนมนุษย์คุณต้องมีคุณธรรมจริยธรรมสูงกว่าคนปกติอยู่แล้วแต่ครั้งนี้คือเรารู้สึกว่าถูกย่ำยีเหยียบหยามเหลือเกินถูกไหม
คือมันไม่ใช่แค่นั้นด้วยครับก็คือว่า ในขณะเดียวกันเนี่ยเอางี้นะ ทุกองค์กรเนี่ยก็ไปหมดแล้ว ชื่อเสียงของสตง.ก็ไปพร้อมกับตึก
คือมันจะเหลืออีกกี่องค์กรที่เป็นขี้พระ
นั่นคือ 28มีนา
โอเค
พอต้นเมษา
แพทย์บอลเลือดนี่
พอต้นเมษาบอกว่าเลื่อนนี่แบบตอนนั้น ทุกคนบอกทุกคนบอก แล้วประเทศไทยจะเหลืออะไร
อะไรนะครับเดี๋ยวข้างนอกเขาส่งข่าวมาว่าไงนะ อ๋อพี่หมอเดี๋ยวผมถามนิดเดียวนะเอาตรงนี้ก่อนนะคุณผู้ชมส่งมาถามว่า ชุดสืบสวนไต่สวนของอาจารย์อมรเนี่ย จะต้องมีคำว่าเวชระเบียนเข้ามายุ่งด้วยไหมคาใจกับคำนี้มากเลยเร็วเหลืออีกไม่กี่นาที
เบอร์ผมไม่รู้ว่าเอกสารที่ส่ง300หน้าเนี่ยเป็นอะไรแต่ว่า ผมขอใช้ว่า ถ้า300หน้านะ180วันนะผมว่าน้อยเกินไป ผมว่าไม่ใช่เวชระเบียนตัวจริง
คือทำไมเวชระเบียนของทักษิณชินวัตรมันกลายเป็นเอกสารที่ลับที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ยเขาถาม
เพราะว่ามัน180วันไง
มันต้องสักกี่
แล้วมันต้องวิกฤตตลอด180วัน ซึ่งใครจะเชื่อนะผมบอกเลยหมอตุลไม่เชื่อคนหนึ่งแหละแล้วผมเชื่อว่าคนที่ไม่เชื่อนี่มีมากกว่าหมอตุลคนเดียว
หมอวรงค์อีกคนเพราะหมอด้วยกันเนี่ย
เยอะแยะครับ เพราะว่าอะไรครับผมเขียนบทความอยู่อันหนึ่งบอกว่าคนที่แฉไม่ใช่หมอตุลไม่ใช่หมอวรงค์ทักษิณเอง วันไหนรู้ป่ะ18 กุมภาพันธ์ 2567นั่นแหละคือวันแฉว่าตัวเองไม่ได้ป่วยวิกฤต
เอ้าก็เขาออกจากโรงพยาบาลตำรวจไง
ก็ออกจากโรงพยาบาลตำรวจคุณก็ต้องไปโรงพยาบาลพระราม 9หรือโรงพยาบาลอื่นสิเพราะคุณป่วยวิกฤตอยู่คุณลืมหรือเปล่า
เอ้าหายไงหาย
หายไม่ได้อะไรหายในวันเดียวเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าไม่ได้ป่วยวิกฤต
หายไม่ได้
ถ้าไม่ได้ป่วยวิกฤตคุณต้องกลับโรงพยาบาลราชทัณฑ์
อ๋อเข้าใจแล้วเพราะตอนนั้นเขายังติดโทษอยู่นะแต่ราชทัณฑ์ไปพักให้เขาเองอีกครึ่งหนึ่ง
แล้วก็คือได้กลับได้
คุณวิกฤตอ่ะ
แต่ใน17 กุมภาเนี่ยคุณยังไม่กลับเรือนจำเนี่ยเพราะว่า
คุณวิกฤต
คุณอ้างว่าป่วยวิกฤต ผมเมื่อกี้ผมนึกในช็อตก่อนเนี่ยผมนึกบอกว่าบอก อิงเอ้ย แต่พูดอะไรเนี่ยนะมันทำร้ายพ่อตัวเองนะชัดป่วยก็ไม่ได้บอกว่าป่วยวิกฤตไอ้ผ่าตัดก็ผ่าตัด ของเราเรียกว่าแบบว่ามันไม่ได้วิกฤต แล้วถ้าวิกฤตจริงห้ามทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่จับจากคำพูดของอิงเนี่ยก็คือทำร้ายพ่อ
ไม่มีใครจะทำร้ายเธอได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเองความหมายเป็นอย่างนี้
ทำร้ายพ่อทำร้ายพ่อ
<laughs> โอ้ สุดท้ายมันเวลาจริงๆเดี๋ยวขออนุญาตยังไม่แถลงใช่ไหมยังไม่แถลงใช่ไหมที่ยังนะ เชื่อไหมครับว่า สังคมไทยณวันนี้ ความเชื่อมั่นในกระบวนการมันตกต่ำจริงๆอันนี้ผมไม่ได้ดราม่านะเราอธิบายกันขนาดนี้มีข้อสงสัยมีข้อสังเกตมีข้อจับโป๊ะมีข้อเอ๊ะขนาดนี้เขาบอกว่า สุดท้าย มันก็จะมีอำนาจ ที่มาบีบบังคับให้เป็นไปตามสั่งได้อยู่ดี
แต่ผมก็เชื่อว่าทุกครั้งเนี่ยนะครับที่เราสู่ภาวะวิกฤตของสังคมเนี่ย มันก็จะมีคนดีคนเก่งเนี่ยกล้าที่จะลุกขึ้นมาเสมอ ประเทศไทยถึงอยู่รอดมาทุกวันนี้ เพราะว่าจะต้องมีสมัยก่อนก็ นะครับ
คือต่อให้
สมเด็จพระนเรศวร สมเด็จพระเจ้าตากสินชาวบ้านบางระจันไม่ใช่แค่พระมหากษัตริย์นะครับหรือว่า ผู้นำทัพ ชาวบ้านเองเนี่ยอย่างชาวบ้านบางระจัน
ประชาชนนี่แหละ
นะครับเนี่ยแหละที่จะ นำประเทศเนี่ย ลุกขึ้นมาชี้หน้าต่อว่าบอกไม่มีใครที่จะ ค้ำชูประเทศได้แล้วเนี่ยประชาชนจะลุกขึ้นมาเอง ล่าสุดเนี่ยผมต้องขอชื่นชมนะครับ9 เมษายนเนี่ยถึงขนาด รัฐบาลเนี่ยต้องถอน
ถอย
ร่างการ Entertainment Complex หรือว่าอะไรนี่แหละครับและครั้งหน้าจะใหญ่อีก ครั้งก่อนหน้าก็ครั้งที่แล้วก็อย่าลืมนะครับพรบนิรโทษกรรมสุดซอยเนี่ย รัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่ได้ออกไปเพราะว่าจำนำข้าวนะ แต่เพราะพรบที่ทุกคนบอกรับไม่ได้
ที่เขาเรียกล้างผิดคนโกง
สุดซอยอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังเชื่อมั่นใน ความรับผิดชอบ ความสำนึกในชาติ ถ้าถึงที่สุดแล้วมันอันนี้ไม่ใช่อีกแล้วเนี่ยทุกคนจะออกมา
ครับ
ไม่ต้องเรียกร้องครับเขามากันแน่ๆ
ครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงคุณหมอตุลและผมเข้าใจดีนะครับว่าเรายังคงรอมติของที่ประชุมใหญ่แพทยสภาไม่ได้ชี้เลยนะครับใครถูกใครผิดใครจะต้องถูกใบถอดใบประกอบโรคศิลป์ใครเอื้อไม่เอื้อเรารอขบวนการขั้นตอนของการตรวจสอบอยู่
ขอทิ้งท้ายครับ
ฮะ
ถ้าเกิด ผลวันนี้ นะครับออกมาว่ามีการช่วยเหลือให้ ทักษิณเนี่ย ได้ย้ายจากเรือนจำ มาโรงพยาบาลตำรวจ อันนี้เนี่ยถือว่า ยังไม่ได้บังคับคดี จริง ตามคำพิพากษาของศาลและสิ่งนี้ มติวันนี้ ถ้าเป็นเช่นนั้น จะต้องถึงมือขององค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอย่างแน่นอน และสอง ถ้าเกิดสภานายกพิเศษ
ยับยั้ง
ยับยั้งเจอหมอตุลแน่นอน
157
ประกาศได้เลย
เอาละครับ ทั้งหมดนี้แหละครับก็คือเรื่องราวของเรื่องนี้ต้องเคลียร์วันนี้และพรุ่งนี้ผมเชื่อว่าร้อนแรงกว่านี้ติดตามข่าวด้วยกันนะติดตามข่าวด้วยกันแล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับทาง
ครับครับ
JKN Top News 18 กับแขกรับเชิญแบบนี้วันนี้ผมและคุณหมอตุลสิทธิสมวงศ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมมีน้ำพริกอร่อยๆมาฝากครับคุณผู้ชมครับนี่ไงครับน้ำพริกเฉลิมไทยครับซึ่งมี2รสชาติกระปุกแรกนะคุณผู้ชมนี่คือน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บ คัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดแบบชนิดที่เรียกว่าเห็นชิ้นปลาชัดเจนแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งรสชาติคือน้ำพริกปลาดุกฟูแซ่บก็คัดสรรแบบปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูไม่มีกลิ่นหืนไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นมีแต่กลิ่นหอมหวนชวนทานมากสำหรับน้ำพริกทั้งสองรสชาตินี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะปรุงรสแบบสมุนไพรไทยเน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านกินกับข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวสักลูกนะครับโปะลงไปหรือจะโรยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับโทรมาได้เลยที่02 016 0000 หรือว่า Line @TV999 รับประกันครับทั้งสองรสนี้แค่ชิมยังติดใจแต่ถ้าซื้อไปทานแล้วก็คุณผู้ชมเอ้ยติดอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้เลยครับ